สวัสดีนะคะทุกคน วันนี้พรพาเข้าสวนนะคะ จะพามาตัดคะน้านะคะ ก่อนจะตัดเดี๋ยวพรจะเปิดผ้าเขาออกนะคะ เดี๋ยวพรจะให้ดูนะคะ นี่นะคะ คือเขาโตมากๆนะคะ พรไม่อยู่3-4 วันนะคะ ออกไปต่างจังหวัดนะคะ กลับมาวันนี้มีเวลาได้ตัดนะคะ เดี๋ยวจะเปิดผ้าคลุมเขาออกนะคะ ต้องคุมไว้นะคะ ไม่งั้นหอยมากินหมดนะคะ หอยเยอะมากๆ คือเขาโตมากๆนะคะ นี่นะคะ โตมากจริงๆ จะตัดให้ดูนะคะ เราจะเลือกตัดเอานะคะ ต้นไหนที่เขาโตๆนะคะ ดูนะ ต้นใหญ่มากนะคะ ดูต้นเขา เลือกตัดหาเอาต้นไหนใหญ่ๆนะคะ สูงๆ นี่ค่ะ ต้องคลุมผ้าเขานะคะ ไม่งั้นไม่ได้กินนะคะ ไม่งั้นเราเพี้ยนะคะ เพี้ยลง อันนี้ก็จะมีมั่งนะคะ นี่เพี้ยขาว คิดเห็นญาติพี่น้องจังเลย อยากให้ได้กิน จะแก่หมดแล้วนะคะ ดูต้นเขา ต้องตัดออกหมดนะคะ เพราะว่าเขาเริ่มโตนะคะ เริ่มแก่
ต้นเขา แล้วก็เริ่มจะเป็นดอก นี่ ทำตัดพอเวลานะคะ พอกินพอเวลา ดูดิ เยอะมาก แค่นี้ก็พอนะคะ ปีนี้พรปลูกไม่เยอะนะคะ ปลูกผักไม่เยอะปีนี้เพราะว่าจะกลับประเทศไทยอีกนะคะ ไม่เยอะก็เยอะอยู่เหมือนเดิม ก็ลงเยอะเหมือนเดิม นี่นะคะ ดูใบเขา ใบคะน้า โอเค วันนี้พามาตัดคะน้านะคะ จะทำคะน้าหมูกรอบ
นี่ ตัดแล้วก็จะประมาณนี้นะคะ ดูคะน้า ฝากไว้กับคะน้าก็แล้วกันนะคะ คลิปนี้พรก็ฝากเป็นกำลังใจให้พรด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้พรด้วยนะคะ ขอบคุณทุกๆการติดตามนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ สวัสดีนะคะ บ๊ายบาย